สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชมรถนะคะ Honda HR-V ของเรานะคะ จะมาในโทนสีดำนะคะ ส่วน CRV นะคะ จะมาในโทนสีขาวนะคะ เป็นรถเก๋งแบบครอบครัวทั้งสองเลยนะคะ เดี๋ยวอันดับแรกแอดมินจะพามาดู HR-V ก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้ารถของ Honda HR-V ของเรานะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโครเมียมนะคะ จะมีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลางนะคะ ไฟหน้ารถนะคะ เป็นไฟแบบ LED นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่ด้านหน้าด้วยนะคะ และเรามาดูตรงด้านข้างรถกันต่อเลยนะคะ จะเริ่มจากล้อนะคะ ล้อคันนี้เป็นล้อแม็กสีดำนะคะ เข้ากับตัวรถมากเลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะคะ และจะมีคิ้วกันสาดให้เรานะคะ ข้างบนก็จะติดตรงนี้มาให้เราด้วยที่เปิดประตูรถนะคะ จะเป็นโครเมียมสีเงินเงานะคะ เดี๋ยวตามแอดมินมาเลยนะคะ และที่เปิดประตูหลังนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ บางคนก็หาที่เปิดตรงไหนมันอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันต่อเลยค่ะสำหรับท้ายรถของ Honda HR-V ตัวนี้นะคะ จะมีไฟท้ายให้ <laughs> ก็ต้องมีทุกคันนะไม่จะมีสปอยเลอร์ให้เรานะคะ ตามด้วยครีบฉลามนะคะ สปอยเลอร์นะคะ จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยนะคะ